สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามารีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็คือ Inner Frame นะครับ หรือเฟรมโครงในของ Master Grade 1:100 Gundam vidar นะครับ Gundam Master Grade ตัวล่าสุดนะครับของทางลุงบานนั่นเองนะครับ ที่ผมมารีวิวนะครับเจ้าโครงในก่อนนะครับผมก็เพราะว่า ประกอบยังไม่เสร็จ <laughs> ตรงๆอย่างนี้เลยนะครับก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ตัวของ IBO นะครับในซีรีส์ของIron Blood Orphans เนี่ยมันจะ present โครงในนั่นแหละนะครับผมก็เลยแบบไหนๆก็ประกอบแล้วนะครับคือตัวประกอบชุดเกราะก็ยังไม่เสร็จด้วยแหละนะครับก็เลยมา ให้เพื่อนดูในส่วนของโครงในก่อนนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวนะคลิปสั้นๆนะครับมาดูส่วนของโครงในก่อนละกันนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคู่มือกันก่อนนะคู่มือเนี่ยเขาจะ แยกชิ้นนะครับแยกวิธีประกอบของ นี่ของประกอบ ที่เป็นโครงในแล้วก็แบบชุดเกราะเต็มๆไว้นะครับเราก็สามารถเลือกประกอบได้เลยนะว่าจะประกอบแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะ มีบอกทุก unit เลยนะครับนี่ในส่วนหัวเนี่ยจะประกอบแค่โครงในหรือว่าประกอบแบบเต็มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยมารีวิวเพื่อนชมเล็กๆน้อยๆนะฮะในส่วนของโครงในนะครับ อ่ะก่อนอื่นไปดูที่ ชิ้นนี้กันก่อนนะครับชิ้นนี้เป็นส่วนของบริเวณหัวแล้วก็ ช่วงลำตัวนะครับ หัวนี่ผมประกอบเกราะด้านนอกไปแล้ว นะครับมันไม่ได้มีแค่โครงในนะโครงในมันจะเป็นสีเทาอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับในส่วนของ โครงในนะครับของตัวกันดั้มวีด้านะครับเรียกว่า สวยสดงดงามนะฮะนี่มีโชคต่างๆนะครับ ลูกลงลูกเล่นในการขยมขยับเนี่ยนะครับ เวลาขยับไปนะครับตัวโชคก็จะขยับไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นจุดเด่นนะของกันดั้ม Iron Blood Orphans นะครับ เนี่ยช่วงเอวนะครับ ตอนที่มันออกมาทีแรกเนาะ ซีรีส์ IBO นะฮะ เขาก็จะรู้สึกแปลกๆกันอยู่ว่า โครงในกันดั้มไม่ได้กินข้าวอ่ะ มันดูแบบผอมๆกล่องช่วงนี้นะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้มันสามารถเปิดคอกพิษได้ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นตัวคนขับอยู่ข้างในนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของลำตัวนะครับดู detail รายละเอียดนะครับ เขาก็ใส่มาค่อนข้างเยอะนะผมไม่ได้ไปตัดเส้นนะครับผมว่ามันจะเยอะไปผมก็เลยไม่ตัดนะเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของลำตัวครับ ส่วนต่อไปนะครับที่เราจะดูก็คือ ช่วงเอวนะฮะ ช่วงเอวช่วงกระโปรงเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ สามารถขยับได้มีจุดขยับอยู่ตรงนี้ นี่ แค่ตรงต้นขาเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของช่วงเอวนะฮะตรงนี้ยังจะเป็นชิ้นพลาสติกที่จะเสียบตรงเกราะด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะสามารถยกขึ้นยกลงได้นะ ชิ้นนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ มาดูในส่วนของขากันบ้างนะครับส่วนขาก็จะมีสีทองอยู่นะฮะ สีทองที่ให้มาก็ทองตุนนั่นแหละ ดู detail ช่วงขานะครับมี รายละเอียดต่างๆก็พอประมาณนะพอประมาณนะครับไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ นี่ช่วงโช้คอันนี้เขาก็ขยับได้หมดนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นของ กันดั้ม Iron Blood Orphan นะครับ กันดั้มวีด้านะฮะ ขยับได้หมด เรียกว่าในตอนที่ประกอบเนี่ย feel การประกอบเพลินเหมือนกันนะประกอบได้เพลินดีนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันบอบบางเหมือนกัน รู้สึกว่ามันบอบบางอยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูแขนกันบ้างนะครับแขนในมือเนี่ยมีมาให้หลายรูปแบบนะครับเป็นมือกลางมือกำอะไรเงี้ยหลายรูปแบบนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือเหมือนหลังมือจะมีมาให้แค่ ชิ้นเดียวมั้งไม่เยอะนะครับ นี่ดูมันขยับแล้วมันก็สไลด์ไปด้วย นะครับในตัวนะ ทั้ง ชิ้นที่เป็นท่อพลังงานตรงนี้ทั้งข้อศอกที่เป็นโชคนะครับ มันก็ ขยับไปด้วยหมดนะครับก็ถือว่าโอเคนะ มือนะครับขยับได้หมุนได้นะครับแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยขยับได้เหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปประกอบร่างกันดูครับ ด้านการประกอบก็ถือว่าแน่นหนาดีนะครับแน่นหนาดีเพราะว่า ไม่ได้มีแผง PC เลยนะครับเป็น กันพลาแบบรุ่นใหม่ๆนะเป็น พลาสติกทั้งหมดนะครับผมก็ทำให้ตัว โครงในนะครับของตัวกันดั้มวีด้าตัวนี้ มันแข็งแรงมากนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช้ โครงเป็นแบบของบาบาทอสหรือเปล่านะครับ น่าจะใหม่อยู่นะเท่าที่จำได้นะ feel ที่จำได้นะครับ เพราะว่าบาบาทอสผมก็มีอยู่นะ โอเคประกอบออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเรียกว่าสวยเท่นะครับหุ่นดีนะครับ slender นะฮะ detail รายละเอียดนะครับของตัว โครงใน Inner Frame ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ ได้ดีนะครับ ได้มาตรฐานของ Master Grade เลยนะครับผม มีลูกเล่นอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในส่วนของโช้คต่างๆนะครับ cockpit ก็เปิดได้นะครับ detail ละเอียดก็ดีนะครับ ด้านการเก็บรอยเกจก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเกจตรงก็จริงนะครับ มีส่วนที่เป็น undergauge อยู่นิดนึงประมาณ 0.5% นะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น undergauge ทั้งหมดนะครับ ผมก็เก็บรอยเกจได้ง่ายดีนะครับแทบจะไม่ค่อยเห็นรอยแผลที่มันหลุดออกมาถึงจะเป็นเกจตรงๆนะครับด้านการประกอบผมเจอปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะตรงนี้ ก็ระวังหน่อยนะ มันจะมี trick ในการประกอบที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาประกอบนะครับ ตรงนี้ผมบิดผิด จริงๆมันต้องบิดมาข้างหน้านะครับ แต่ผมบิดไปข้างหลังเนี่ยตรงที่เป็นสวมบริเวณแขนตรงเนี้ยมันจะเป็นแกนหมุนอยู่นะครับ พอบิดไปข้างหลังเสร็จปุ๊บ จังหวะที่จะสวมอันนี้เข้าไปเนี่ย สวมเพื่อจะดันเข้าเกาะแกนกลางของมันเนี่ย มันทำให้มันไม่เข้าล็อกนะครับ ตัวเดือยแกนตรงกลางเนี่ยมันจะดันออกมาข้างนอกทีเนี้ยนะครับทำให้ตรงนี้มันขึ้นมันเกือบจะหักเลยนะ เพราะว่าผมฝืนกดเข้าไปนะครับ เกือบจะหักเป็นฝ้าขาวผมก็เลยมาดูคู่มือดีๆอ๋อมันบิดผิดทางนะฮะ ก็เลยต้องบิดกลับมาให้มันเข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิมนะครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆจุดนะครับตามคู่มือเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีทริคในการประกอบค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ กำลังซับซ้อนดีเลยแหละนะครับ ก็มีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ ได้มาตรฐานของ Master Master นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของ ตัว Inner frame นะครับผมจุดขยับก็อย่างที่บอกนะ ขยับได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็หลากหลายนะครับ แน่นหนาดีด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวฉบับเต็มกันนะว่าประกอบชุดเกราะเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมค่อนข้างใช้เวลาประกอบ นานอยู่นะ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ได้หยุดงานนะครับ ติดงานอยู่แล้วก็มักประกอบหลังเลิกงานก็เวลาน้อยละนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รีวิวฉบับเต็มของเจ้าตัวนี้นะครับ Gundam Vidar Master Grade 1:100 ของ Bandai ครับ